สวัสดีครับเพื่อนเพื่อน เอฟ ซี และท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับ วันนี้วันที่ สิบหก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ ซึ่งเป็นวันที่ทุกคนรอคอยนะครับผม วันนี้เป็นวันที่รัฐบาลประกาศผลนะครับ ประกาศผล สลากกินแบ่งนะครับ ไม่กี่ชั่วโมงข้างหน้านี้นะครับ ก็จะถึงแล้วนะครับ แต่วันนี้ เรามาดูคลิปของ ฮานอยกันต่อนะครับ ก่อนจะดูตัวเลขกันแล้วก็มาดูคำเตือนกันเช่นเคยนะครับผม คลิปวิดีโอนี้ทำขึ้นมาเพื่อความบันเทิงและเป็นแนวทางเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันที่ผิดกฎหมายทุกชนิดขอบคุณครับ วันนี้เรามาตามแนวทาง ฮานอยกันต่อนะครับ ก็จะมาดูคำเตือน เอ้ย มาดูไว้นี่กันก่อนนะครับ ดู ย้อนหลังเมื่อวานนี้ก่อนนะครับ คือสรุปเมื่อวานนี้นะครับผม เมื่อวานนี้วันที่สิบห้านะครับ ฮานอยนะครับ ฮานอยแตกรัวๆเลยนะครับผม ฮานอยเมื่อวานนี้นะครับ รอบปกตินะครับ รอบปกติก็ เข้า ตามเป้านะครับ คือหนึ่ง หนึ่งบนนะครับ หนึ่งบนแล้วก็มา มาหนึ่งล่างด้วยนะครับ หนึ่งบนหนึ่งล่างนะครับ เมื่อวานนี้นะครับ แตกบนทั้งล่างนะครับ ผมสำหรับรูดนะครับ ส่วนจับคู่นะครับ ส่วนจับคู่ แตกรัวๆเลยนะครับ ผม สิบสี่ กับ สิบเจ็ด นะครับ บน สิบสี่ ล่างออก สิบเจ็ด นะครับ ผม ออกตรงๆเลยนะครับ สำหรับฮานอยรอบปกติเมื่อวานนี้นะครับ ส่วนรอบอื่นก็ ไม่เข้านะครับ ไม่เข้าก็นอย รอบ วี ไอ พี กับรอบพิเศษไม่เข้านะครับ ก็มาเข้าแค่รอบปกติรอบเดียวนะครับ แต่ก็ เข้าทั้งบนทั้งล่างนะครับ ผมจับคู่นะครับ ส่วนรูดก็บนล่างเช่นกันนะครับ ก็ คงจะมี เอฟ ซี หลายท่านนะครับคงจะโชคดีกัน ทุกๆคนนะครับที่เข้ามาดูในรายการ คลิปของ ทางช่องนะครับ ส่วนลาวนะครับลาวเมื่อวานนี้ก็ไม่ผิดหวังนะครับไม่ทำให้ผิดหวัง นะครับ ก็เช่นกันครับสำหรับลาว เข้ารูดสามตรงๆนะครับรูดสามนะครับ จับคู่นะครับจับคู่ก็สามห้าตรงๆนะครับผมสามห้าตรงๆเลยนะครับ ก็ปังมากครับเมื่อวานนี้ทั้งลาวและฮานอยนะครับ ก็ คงจะมี เอฟ ซี หลายท่านนะครับ คงจะโชคดีกันนะครับ ก็ขอแสดงความดีใจด้วยนะครับผม สำหรับท่านผู้โชคดีนะครับ วันนี้มาตามแนวทางฮานอยกันต่อนะครับวันนี้มาตามแนวทางฮานอยกันต่อ วันนี้รูดนะครับรูด รูดแปดกับเก้านะครับ รูดบนแปด เก้านะครับ ปกตินะครับผม เขียนไม่ตรงสักเท่าไหร่นะครับ จับคู่นะครับจับคู่เก้าสาม สามหก เจ็ดสี่ เก้าสอง สี่สอง เจ็ดห้านะครับเจ็ดห้า เก้าหก เก้าหกสองสาม เก้าหกสองสาม ก็ขออีก ชุดหนึ่งนะครับหางหนึ่งนะครับเก้าหนึ่งนะครับ หนึ่งอาจจะยังไม่หมดนะครับอาจจะมา อีกนะครับ มัดรวมสามนอยนะครับ เน้นรอบปกตินะครับ เช่นเคย ฮานอยวัน ที่สิบหกเดือนเดือนเจ็ดปีหกห้านะครับรูดนะครับรูดแปดกับเก้านะครับผลรอบปกตินะครับจับคู่ก็จะเก้าสาม สามหกเจ็ดสี่เก้าสองสี่สองเจ็ดห้า เก้าหกสองสามเก้าหนึ่งนะครับมัดรวมสามนอยเน้นรอบปกตินะครับ ก็เหมือนเดิมเหมือนเดิมนะครับผม ก็ไม่ต้องอธิบายมากมายนะครับก็เหมือนเดิม ตัวเด่นตัวตัวเน้นก็คือจับขีดเส้นใต้ไว้นะครับขีดเส้นใต้ไว้ก็มัดรวมสามนอยเช่นเคยครับ เน้นรอบปกติใครชอบรอบไหนก็ไปจับ เอาไปจับ รอบนั้นได้นะครับผม ส่วน ตัวเลขก็เหมือนเดิมครับมีสิทธิ์เข้ามีสิทธิ์หลุดทุกวันนะครับผมไม่ใช่ว่าแอดจะทำ แม่นทุกวันเป็นไปไม่ได้นะครับก็มีเข้ามีหลุดนะครับ ทั้งสามรอบเลยนะครับก็ขอให้ เอฟ ซี ทุกคนใช้ วิจารณญาณนะครับ ชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะครับนำไปลงทุนได้นะครับทุกๆรอบนะครับ สำหรับแนวทางวันนี้ก็จะมีเพียงเท่านี้นะครับผม แคปหน้าจอไว้เลยนะครับ แคปหน้าจอไว้เลยนะครับ สำหรับวันนี้ก็มีเพียงแนวทางเพียงเท่านี้นะครับผมก็ขอขอบคุณ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะครับที่ให้การสนับสนุนและเป็นกำลังใจให้เรื่อยมานะครับ ก็ขอบคุณมากนะครับผมก็ขอให้ทุกคนโชคดี มีเงินเข้ากระเป๋าตังค์ทุกๆวันนะครับ ขอให้โชคดีตลอดปีและตลอดไปนะครับผม ก็ ขอให้เฮงๆรวยๆทุกๆท่านนะครับก็สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ